สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่วัดนิคมพัฒนารามครับผม ชัยบาดาลลพบุรี ตื่นยามเช้าครับเรามาพักแรมคืนหนึ่งนะครับผม กำลังสิออกเดินทางครับพี่น้อง ตอนเช้าที่แสนสดใส อันนี้คือสดใสจริงๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานเมื่อคืน กำลังจะขึ้นรถครับ
แห้งแยงแห้งงามแห้งแยงแห้ง
แอดมินโจ๊กเกอร์เราทำงานครับ หาไทยผู้นั้นไทยผู้นี้
ใคร ก็บ่ได้เศร้า
<laughs> ไข่บ่เศร้าเทื่อพี่น้องเอ้ย เสียงใครอยู่เสียงผมกลับมาแล้ว แต่ว่าเพิ่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดนะครับ มีแหบๆเล็กน้อยแต่ก็ดีขึ้นหลายเติบอยู่ แต่บัดนี้คือคีงไข้จั่งใดบ่จัก เหมือนหุ่มๆ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะบ้าน <laughs> มันเป็นหุ่มๆนะครับ สิไปกินยารัดไว้อยู่ เราก็จะออกเดินทาง
วัดจันทารามท่าเสาบ้านท่าเสาตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์ครับเก้าสิบโลครับห่างจาก
เก้าสิบโลจากนี้
แม่นห่างจากนี้เก้าสิบโล
บ่ไกล นี่แหละครับผมก็จะออกเดินทาง อำเภอหนองไผ่นี่ ผมว่ามันอยู่ใกล้ไอ้ภูทับเบิกล่ะ คิดว่าแถวนั้น บรรยากาศดีดีโซนทางนี้ครับภูเขาล้อมรอบ เฮ้อ เฮ้อ นั่งคุยกันหยัง อยู่กัน
อะไรจะมาอะไร
เป็นไงครับนอนหลับสบายบ่ครับ
บ่บ่สบายค่ะ ยุงก้อยค่ะ
ไปเฮ็ดจั่งใดยุงก้อยบ่อาบน้ำติ
อาบอยู่แต่ว่ายุงอั่นมันมันเป็นยุงคันยุงป่ายุงนั่น
อืม ป่าไม้หลายเนาะอยู่แถวนี้
แม่น
คือบ่
อ้อ
<laughs> ป่า
แต่สุว่าในกรณีที่เรากำลังอั่นอัดคลิปอันนั้นเราถ่ายรูปได้บ่นี่
ต้นไม้หลาย ได้ นี่ดิ
เอา
กดถ่าย เราก็กดถ่าย มันโทรศัพท์แล้วแต่รุ่นครับ
คือ รุ่นของฉันบ่ได้ดอก
จั่งว่า
ฮะ
แคปเอาก็ได้ตั่ว
แค่บอกก็ได้ติ
<laughs> ได้เลขบ่ครับ
บ่ค่ะบ่ได้
บ่ฝันบ่หยังมีแต่ยุงเจาะก้อย
บ่มีแต่ยุงเจาะแล้วก็นอนบ่ค่อยหลับสนิทเพราะว่ายุงมันกวน
คือบ่กัดผมจักเที่ย
บัดนี้ก็เลยอั่น มาทากอยเพราะว่าซื้อติดตัวไว้มาทากอยค่อย เป็นหูไปนอนแหน่ สองชั่วโมง
โอ
มื้อ้นี้เราสิเดินทางไปไสเกาะรึ
ไปอำเภอหนองไผ่
หนองไผ่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
มีตำนานมีตำนานอยู่เดะ
ไปเคยไปเล่นน่ะบ่ครับ
อั่นเคยมีผู้บ่าวอยู่หั้น
ป๊าด
แต่กี้นั่น แต่เป็นสาวโรงงานแต่สมัยเป็นสาวส่ำน้อยไปเฮ็ดงานโรงงานได้ผู้บ่าวอยู่อำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์
อืม
ตะกี้ก็งามจังหยังเดะแต่เป็นสาวส่ำน้อย
อืม สมัยเอื้อยบ่
แม่นว้าย
<chuckles>
ปากเสียเนาะ สมัยเป็นสาวส่ำน้อยมีเฮ็ดงานโรงงานนำกันมีผู้บ่าวอยู่ผู้หนึ่ง
อืม บัดนี้
จำได้
<coughs> เขาพาขึ้นภูจักเทื่อบ่
ขึ้นอยู่ อั่น พาไปเขาพาไปตีแมง อั่น แมง อั่น กอก
อืม
อั่น บัดนี้ อั่น กุดจิเหลี่ยมจั่งซี้อยู่เทิงภูมันแฮ่งหลายเนาะ กับแมงกอก
แมงกอกรู้จักอยู่ อิหยังจิเหลี่ยม
ตัวสีเขียวเขียวใหญ่ใหญ่แหม
อ๋อ
กุดจิเหลี่ยมเขาเอิ้นอยู่บ้านเอิ้นกุดจิเหลี่ยมแหม
แมง เอิ้นบ้าน อยู่บ้านเอิ้นแมงทับหรือเปล่า
แมงทับก็แต่แมงทับต่างหากแมงทับมันสิตัวยาวยาวกุดจิเหลี่ยมมันสิโตคือจั่งแมงจีนูนแต่ว่ามันเป็นแมงจีนูนกุดจิเหลี่ยม
อ๋อ
เข้าใจบ่
ครับผม ไปเราขึ้นรถ
ไปนั่นตั่วขึ้นรถนั่นตั่ว
<chuckles>